สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้แก้วก็จะมีแบบเหรียญโปรยทานลายน่ารักนะคะ มาฝากทุกคนให้ได้ลองทำตามกันดู ก็จะเป็นลายนี้เลย ดวงดาวจากลอตเตอรี่นะคะ สวยและก็ทำง่ายมาก ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ลายนี้เราใช้ลอตเตอรี่เพียงแค่สองใบเองนะคะ ประหยัดมากเลย อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เราก็จะมาดูในส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้ทำทั้งหมดนะคะ จะมีดังนี้เลย กรรไกรนะคะ กาวสองหน้าแบบบาง ถ้าใครไม่มีนะคะ สามารถใช้เป็นกาวติดกระดาษ ที โอ เอ ก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีเหรียญหนึ่งบาท มีดคัตเตอร์ แล้วก็ลอตเตอรี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นงวดล่าสุดของเมื่อวานเลยนะคะ เมื่อเราลุ้นแล้วไม่ถูกไม่โดน เราก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ นำมาประยุกต์ทำเหรียญโปรยทาน ได้ลายน่ารักหลายลายเลยนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็จะเตรียมลอตเตอรี่สองใบนะคะ แบบนี้เลย แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะมีในส่วนของตัวนี้เราไม่ต้องทิ้งนะคะ ในส่วนนี้เราจะเก็บไว้สอดล็อกในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จะทำให้สอดง่าย นี่นะคะ แยกไว้ก่อน ทีนี้เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็จะตัดแบ่งริบบิ้นให้ได้เป็นเส้นยาวๆหนึ่งเส้นนะคะ วิธีการนะคะ เราจะจัดให้ริบบิ้นเท่ากันทั้งสองใบ นี่นะคะ พอเท่ากันแล้วเราก็จะพับครึ่งนี่นะคะ พับครึ่งให้เท่ากันนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็กรีดให้เป็นรอยพับไว้นะคะ นี่ ก็จะได้ลักษณะนี้เลย ทีนี้เราก็พับอีกหนึ่งครั้งนะคะ พับครึ่งอีกทีนึงนี่นะคะ จะได้ขนาดประมาณนี้ แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะตัดให้แยกเป็นเส้นๆนะคะ จะใช้กรรไกรหรือมีดคัตเตอร์ได้หมดเลยนะคะ นี่เราก็จะวางลงไปแล้วก็กรีดนะคะ ถ้าเป็นเด็กทำนะคะ เราต้องให้ผู้ปกครองช่วยในขั้นตอนนี้นะคะ เพราะว่าอาจจะบาดมือได้นี่ เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งตรงนี้อีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะได้ นี่นะคะลอตเตอรี่แยกกันแบบนี้ ทีนี้เราจะนำในส่วนของ กาวสองหน้านะคะ ตัดขนาดเล็กๆแบบนี้นะคะ แปะลงไป ด้านหลังของลอตเตอรี่นะคะ ด้านที่ไม่ใช่ลายนี้นะคะ นี่ลายตัวหนังสือเล็กๆแบบนี้เลย แล้วก็ลอกออก นำเส้นที่สองเข้าไปแปะนะคะ แปะ ยังไงก็ได้นะคะ ไม่ได้ฟิก เสร็จแล้วเราก็จะได้ลอตเตอรี่เส้นยาวแบบนี้นะคะ แค่หนึ่งเส้น ทีนี้เราจะมาพับกันเลยนะคะ เราจะเอาเหรียญหนึ่งบาทนะคะ วางทาบลงไปแบบนี้ เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ พับเข้า นี่ แล้วก็ด้านยาวนี้นะคะ พับ เฉียงลงมาใต้เหลี่ยมตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็อ้อมขึ้นไปด้านบน ตรงนี้นะคะ นี่แบบนี้ แล้วทีนี้ก็ เบี่ยงลงมาด้านล่างตรงนี้ นี่นะคะ เบี่ยง มาตามแนวเลย พร้อมกับหมุนริบบิ้นหนึ่งครั้งนะคะ อ้อมมาด้านนี้ นี่นะคะ แล้วทีนี้นะคะเราก็จะได้เป็นทั้งหมดห้าเหลี่ยมแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะทำเป็น กล้วยแหลมนะคะ สามเหลี่ยม วิธีการนะคะ เราจะโค้งริบบิ้นอ้อมไปด้านหลังแบบนี้ แล้วทีนี้ก็อ้อมมาด้านหน้า นี่นะคะ จะได้สามเหลี่ยมปลายแหลมแบบนี้ ถ้าใครทำไม่ได้นะคะ ให้ย้อนไปดูแบบริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นจะ ทำง่ายแล้วก็ พอเราทำได้แล้วเราค่อยมาทำลอตเตอรี่นะคะ นี่ทีนี้เราก็ข้ามหนึ่งเหลี่ยมตรงนี้ มาทำเหลี่ยมที่สองตรงนี้นะคะ ตรงริบบิ้นเบี่ยงมาพอดี เราก็โค้งไปด้านหลังเหมือนเดิม โค้งกลับมาด้านหน้า นี่นะคะ จะได้เป็น สามเหลี่ยมปลายแหลม ตัวที่สองนะคะ ก็ข้ามหนึ่งเหลี่ยมตรงนี้ ทำเหลี่ยมที่สามตรงนี้นะคะ เราก็จะทำเหมือนกันนะคะ ให้ได้ทั้งหมด ห้าเหลี่ยมนะคะ นี่ก็จะข้ามหนึ่ง ริบบิ้นหมุนเราก็หมุนคืนทรงก่อนนะคะ ข้ามหนึ่งเหลี่ยม นี่นะคะ ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดห้าเหลี่ยมนะคะ ทีนี้เหลี่ยมนี้นะคะ จะเป็นเหลี่ยมเล็กๆ เราจะม้วนอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ ม้วนแค่อันเดียวนะคะ ตัวที่เหลี่ยมเล็กนะคะ ทีนี้เราจะมาทำการสอดล็อกให้แน่นนะคะ เราก็จะมาสังเกตริบบิ้นของเราก่อนนะคะ ริบบิ้นของเรานะคะ จะข้ามหนึ่งเหลี่ยมอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ เราจะเบี่ยงมาตรงเหลี่ยมที่สามแบบนี้นะคะ ขั้นตอนการล็อกครั้งแรกนี้เราจะล็อกข้ามสองเหลี่ยม ก็คือเหลี่ยมนี้กับเหลี่ยมนี้มาทำเหลี่ยมนี้นะคะ หมุนขึ้นมา แล้วทีนี้เราก็จับโค้งริบบิ้นแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็เอามาวางด้านหน้าเส้น นี่ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ครอบลงไป ตรงสามเหลี่ยมปลายแหลมของเรานะคะ นี่ แล้วก็ดึง จะได้ลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ก็หมุนหนึ่งครั้ง ตรงนี้เราก็จะข้ามหนึ่งเหลี่ยมอัตโนมัติเลยนะคะ เราจะข้ามสองแค่รอบแรกที่เราสอดล็อกนะคะ นี่เราก็โค้งลงเหมือนเดิม แล้วก็นำมาวางด้านหน้า แล้วก็ครอบลงไป แล้วดึงนะคะ ตรงนี้ก็จะยับยุยี่นะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราดึงไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะค่อยๆหายไปเอง นี่นะคะ ก็จะข้ามหนึ่งเหลี่ยม โค้งเหมือนเดิม แล้วก็วางด้านหน้า ดึง นี่นะคะ ดึงแล้วก็จัดตรงนี้ให้แหลมๆนะคะ จะได้สวย นี่ ข้ามหนึ่ง ทำเหมือนกันนะคะ แบบนี้จนสุดปลายลอตเตอรี่ของเราเลย นี่นะคะ แล้วข้ามหนึ่งตรงนี้ นี่นะคะ พอเราทำมาถึงตรงนี้ริบบิ้นก็จะเหลือแค่นิดเดียวแบบนี้นะคะ เราจะนำในส่วนของ นี่นะคะ กระดาษ จะเป็นชุดสองใบอะไรแบบนี้นะคะ มาแปะต่อเข้าไปนะคะ แปะเข้าไปแบบนี้ ใช้กาวสองหน้าเหมือนเดิม นี่นะคะ แล้วก็ แปะลงไปเลย แปะด้านไหนก็ได้ได้หมดเลยนะคะ นี่ ทีนี้เราก็จะสอดล็อก เราก็โค้งเหมือนเดิมนะคะ เราจะสอดเข้าไปในรูตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าสอดรูนี้จะทำให้สอดง่ายกว่านะคะ นี่ สอดรูนี้เลย นี่ ทีนี้เราก็ดึง นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะ มีติดบ้างนะคะ เราต้องจัด นี่ ดึงแบบนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะตัด ในส่วนที่เหลือตรงนี้ทิ้งไปเลยนะคะ ตัดให้ชิดเลยนะคะ จะได้สวย เสร็จแล้วเราก็จะได้ดวงดาวจากลอตเตอรี่แบบนี้นะคะ สวยแล้วก็ทำง่ายมาก อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าชอบลายนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก้วทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย